ใคร
ไหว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 
เปล่า
ต้องไหวต้องไหว
พวกมัน
จะตาย
คุณโบคุณต้องส่งพลังกว่านี้เดี๋ยวนี้เลยผมพูด
ผมพลังอะไร
ส่งพลังกว่านี้
งงงงงง
ถ้าคุณไม่รีคุณจะถึงร้อยแล้วนะ
เรียกทำไมต้องอารมณ์เกมดิมา
เอาเลย เราแบบยิงแล้วแตกเลยนะโอเคปะ
ตาย
โอเคตามนั้นอะ
โอ้
นะเอ้าเป็นคนมี
เอพี่พี่พี่จ๊อก
กลางรอโยกแล้วกัน
กลางไม่วัดนะกลางไม่วัดนะ
เฮ้ยโอ้โห
ดูดีๆนะ
แต่แต่มันเข้าเลยไม่ไม่วัดอะเข้าเลย
เฮ้ย
ไม่ต้อง
โอ้ยเจ็บมากสวยเจ็บตายมีเจ็บอีกตัวนึงมีเจ็บ
เฮ้ยบีเข้าบีเข้าบีเข้า
เฮ้ยบีเข้าบีเข้าบีเข้าโอ้ เข้าบีเข้าแล้ว
บนบ้าน
โอ้ได้ตัวนึง
โอ้โห
เจ็บตายเจ็บตาย
บนบ้านตัว
ไปมีอีกตัว
ประมาณตัวสองสอง
อยู่กลาง
บนบ้านบนบ้าน
ไม่ต้องไม่ต้องไปเอาไม่ต้องไปเอาบนบ้านอ่ะ
อยู่กลางกับบ้านนะ
เฮ้ยในบีตัว
บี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 กับบนบ้าน
บอมเลยอ่ะ
เฮ้ย
ในห้องในห้องสองตัวสองตัว
สองสอง
เฮ้ยบีสอง
สองตัว
สองตัวแล้ว
บีสองบีสอง
ในห้องสองตัวในห้องสองตัว
สองตัวแล้ว
บอมอ้อมบ้านไปนะ
พี่มาช่วยหน่อย
ทันปะ
ทันไม่ไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไรพี่อ้อมมาเลยอ้อมมาเลย
เราประสบการณ์ของพีต้า
เร็วรีบๆเลยเดี๋ยวนี้
เฮ้ยอย่าดีตายแล้ว เฮ้ยสวย
เร็วรีบเข้าไปเลยเข้าไปอยู่ข้างในเร็ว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 
สายสาย
ไหนวะ
ลูกหมด
เร็วกว่านี้
เฮ้ย
ลูกหมด
แล้วพี่ตาเชิงอย่างมา
ไม่หรอกเมื่อกี้มันยิงไม่เดินนะ
เบอร์แล้วโบเดินแล้วโบโบกดชิปวิ่งไม่ได้ไม่งั้นเร็วกว่านี้
เฮ้ย
ฮะ
อะไรอะ
เอา
เล่นเล่นพับจีอยู่หรอกดชิปวิ่ง
ก็ซื้อมันก็ย่องดีนุ
เปิดจากไปแม่งเลยลูกหนึ่งกลางอะ
หมายถึงมันกดชิปวิ่งไม่ได้
เอาเปิดฮะ
เอ๊ะระเบิดเยอะระเบิดเยอะ
ไม่มีพี่ผมดูพกซูมเล็งผ่านลงมาอยู่เอ้า
บีบีไฟแล้ว
เอา
บีบี
ไม่เป็นไรพี่ได้อยู่
บีได้ไฟแล้วเล่น
พี่นึกว่ามัน
เฮ้ยเอ
ก็ได้
นู่นได้นะ
เอลงมาเอลงมาตัวนึง
ยิงเนี่ย
เล่นไกลได้นะมีไฟแล้ว
เป็นเหี้ยสัตว์
แต่ให้กลางเข้ามาก็พอ
ดูอยู่ดูอยู่
มีไฟอยู่เอไอบีอ่ะบีเข้าบีเจ็บเจ็บมากเจ็บมากฟังตาย
เจอระเบิด
ตัวนึงเข้ามาแล้วขวา ตาย ตาย ตายสอง
สามตัวสามตัวไม่ต้องไปดันไปเอาไปนะเอ้ยพี่
เฮ้ย อยู่บนบ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
ถอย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 
อยู่บนบ้านด้วยตัวหนึ่ง
อยู่กูตัวนึงอยู่กูตัวนึง
หน้ากลางหน้ากลางพี่เดฟ
เฮ้ยเจ็บมากน้อง กลางสวย
ปาระเบิด
มันมันถึกจังวะไอ้หมอเนี่ย
ให้หน่อย ปาระเบิดบันไดบีอ่ะ ไปให้หน่อยใครก็ได้
จะได้นะ จะได้นะ
ไม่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 ดัน จะแนบด้วยเฉย
ไป
จะปาดเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
กลางเงียบว่ะ
เนี่ยไปช่วยกินไปพี่เดี๋ยวปะ
ผมยังไม่เห็นเลยผมดูเอาพกซูมเล็งอยู่
ตาย เฮ้ยวิ่งเอ ใช่ปะมีตัวโดดไปเอตัวหนึ่งอะ
ผมรอรถถังนะพี่เดฟ
ตาย
เด็ก พี่เด็ก
เดินเชิง อยู่บนบ้านเลยอะตา
บ้านเจ็บตัวหนึ่ง
บนบ้านเลยแบบบนบ้านเลยอะ
เฮ้ย
บีจะเข้าบีจะเข้า
เจ็บเจ็บบนบ้านเจ็บตัวนึง บนบ้านเจ็บมากออกไปเลยได้ไหนนั้นเนี่ย
ตาย
นักบอกเอง ตาย อยู่บี
ไม่อยู่กู แล้วกูได้แต่ assist ไง
ตาย
ลองแห่ไว้นะปาตัดหน่อย
ไป ว่าแห่กลางไว้นั่นแหละไม่ไปไหนหรอก
ระวังนะปาปาเปิดไว้ก็ได้
ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเอ
เงียบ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 
เอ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 
เอ
โอ้ย
ที่ตายที่ตายลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
บีไม่มีเลยบี บีไม่มีเลยทั้งตัวเดียว
เอเอ
เอซาก
ไม่มีเลยไม่มีเลย
เอสองตัวเอสองตัว
เฮ้ยโอ้โห
ยกเลยยกเลยกลางกลางระวังกลางเข้า
วัดต่อวัดต่อวัดต่อ
โอ้โหโดนผมได้ไงอ่ะ
ตายตาย
สองตัวตัวไปคนนี้หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านหน้า
เอาตายตัวหนึ่ง
ตัวท้าย
เฮ้ย
บ้านหน้าบ้าน
ตัวท้าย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 
โบซากโบซากโบซาก
ดาวเทียมอยู่หน้าบ้าน
เพื่อนเจ็บสอง
เจ็บ
อยู่หน้าบ้าน
คนเพื่อนเจ็บสองคนเพื่อนเจ็บ
สองคน
วิ่งขึ้นบ้านไปแล้วเมื่อกี้
สองคนเลย
เจ็บสองคนนะ
ดักเอให้ดักเอให้ดักเอให้
พี่บอลเล่นปิดตัวก็ได้พี่ บันไดตรงร่มอ่ะ
เล่นมุมเล่นมุมเล่นมุมที่เล่นอ่ะ
เต้นถอยไปเลย
เฮ้ยใน
เออยู่อยู่เอเอ
เอพี่มอสด้านหลังมาได้เลยพี่เอาไม่ทัน
วิ่งกลับวิ่งกลับกลางระวัง
ออกไปโดนนะ ตามสอง
หน้ากลางเลย
ถ้าจะถ้าจะเอา
ไม่ออกไม่ออกสองวะไปสองเลยอะ
ไม่ไงไม่มันไม่ได้อยู่บนบ้านเหรอ
อยู่
ไม่ได้อยู่
ไม่หน้าเลยเมื่อกี้
นะอยู่ข้างหน้าเลย
อยู่ข้างล่างเลย
ระวังมันกลับขึ้นแล้วนะมอส
แต่ว่าเดี๋ยวโดน
อะดีดีนานๆเห็นทีแล้ว ได้วัด
นะ
นานเห็นทีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
กลางไม่ไหวกูพูดเลย
เอระเบิดเยอะแล้วใช่ไหม
เอลงเอลงเอลงเยอะเอลงเยอะ
เออ
บีไม่มีเลย
เฮ้ยเอโดด
บีไม่มีเลยบีไม่มีเลยยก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 ไม่มีเลย
โอ้ยกูเดินกูเจ็บระเบิด
โอ้ยเหี้ย
กูเล่นกลางให้ไปเลย เอ้ยยกบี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 เมื่อกี้
เร็วเสร็จแล้ว
อ่ะผมผมผมมีไฟอยู่มีไฟอยู่
เห็นวิ่งสองสามตัวเลย
บีเข้าเข้ามาแล้วตายอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ตาย
ยกบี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 ไปสองสอง
เดี๋ยวกำลังวิ่งไปเพื่อน
สองสามตัวเลย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วให้หน่อย
เข้าหมดเลย
เอมีเอมี
ดูกูก้าวด้วยกัน
เฮ้ยเข้ามาแล้วที่วางสามตัว
เฮ้ยโอ้ยอะ
ที่ก่อนที่วางที่วาง
สามตัวสามตัว สามตัวนะ
เฮ้ยเอ้าโอ้โหเปลี่ยนชื่อเพื่อน
หน้าบ้านตายหน้าบ้านตาย
เออตัวท้ายตัวท้าย
ท้าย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 
เฮ้ยยื้อให้มันมา
ในในห้องในห้อง
ล็อกเลยล็อกเลยพี่
ได้นะ
ผมลอยได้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 
นิกแฮกไปเลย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 แฮกได้แฮกได้
อยู่ไหนอยู่ไหน
วิ่งกลับแล้ววิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ
เจอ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 คินเจอ
เจอเจอ เอา
สวย
เออ
ไม่ดิอาถูกปะเนี่ย
มาดิ อ่ะยิงหกแอซิสเจ็ด โหดอ่ะ
โอเคน่าสนกัน
เนี่ยมันเข้ามาปุ๊บโหดังเอทีไฟยังตุ๊บไปเลยอะ ถ้ามัน ถ้ามันไม่ตายตัวอื่นแบบเสียง
ดังไงนะดังไงนะดังไงนะ
ดังยังไงนะ
ดังตุ๊บเลยอะ
ดังตึบ ดังตึบ